รีวิววันนี้นะฮะ กางเต็นท์กลางหุบเขา บ่อน้ำพุร้อน โปรงกระทิง แต่ตอนนี้น้ำพุร้อน เขาไม่ให้นักท่องเที่ยวลงไปแช่นะฮะ เนื่องจากเหตุการณ์โรคติดต่อโควิด 2019 ตั้งแต่รอบแรกยันรอบนี้เขากลัวว่าเชื้อโรคจะลงไปในบ่อน้ำซึ่ง นักท่องเที่ยวที่จะลงไปแช่น้ำ ก็จะติดโรคเขาเลยปิดชั่วคราวนะฮะแต่ไม่รู้ว่าจะเปิดเมื่อไหร่นะฮะ อุณหภูมิตอนนี้ที่ผมวัดเมื่อกี้เนี่ย22 องศาฮะตอนนี้เวลากี่โมงเดี๋ยวดูนาฬิกาก่อนนะฮะ ตอนนี้เวลา 5:30เกือบจะ6 โมงฮะ22 องศา เจ้าที่บอกแล้วว่าคืนนี้จะเย็นกว่าเมื่อคืนนี้ฮะ ข้างหน้าเป็น อ่างเก็บน้ำนะฮะ ไม่ใหญ่มากแต่เลย บ้านพักทางด้านนู้นฮะเป็นอ่างเก็บน้ำใหญ่นะฮะ ก็กว้างขวางสามารถเอาเจ็ตสกีมาลงได้แต่ไม่รู้เขาอนุญาตเปล่านะฮะ ตอนนี้มีนักท่องเที่ยวมากางเต็นท์กันเยอะนะฮะ มีมาเยอะนะฮะ อย่างนู้นก็หนึ่งเต็นท์ข้างหลังผมด้านหลังอีกหนึ่งเต็นท์ ครับ ทางด้านนี้ก็เป็น เต็นท์ไม่เต็นท์ฮะนอนรถฮะรถ พี่กินข้าวเขาเลยก็กินข้าวเรียบร้อยแล้วนะครับ บ้านนี้ทำกับข้าวกินกันอิ่มแล้วผมยังไม่ได้หุงเลยครับ <laughs> เมื่อคืนหนาวไหมครับพี่ หนาว กี่องศาฮะเมื่อคืนเนี่ย
ไม่แน่ใจอะแต่
ผมว่า10 กว่าเนาะ
หนาวอยู่นะ
17นะฮะ ครับ เพื่อนๆนะฮะ มาได้นะฮะระยะทางจากกรุงเทพมาแค่100 กว่าโลนะฮะ วันนี้โชคดีค่าเข้าไม่เสียฟรีเนื่องจากปีใหม่นะครับ ก็เลย ฟรีเสียค่ากางเต็นท์คนละ30 บาทนะครับ30 บาท ครับเดี๋ยวมีรายงานต่อนะฮะ